สำหรับราคาทองคำบ้านเราเช้าวันนี้นะคะ ราคานั้นปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่งผลทำให้ในช่วงเปิดตลาดนะคะ ราคาทองคำนั้นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าสิบ บาทค่ะ ทองคำแท่งและทองรูปพรรณนะคะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยขยับห้าสิบ บาทแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะ ทางด้านของบล.โกลเบกเองนั้นประเมินเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยราคาทองคำนั้นมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวค่ะ อยู่ในกรอบประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ถึง สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทค่ะ มาดูกันที่เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนกันบ้างค่ะ ผลจากความวิตกกังวลเรื่องของภาวะน้ำท่วมที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นภายในประเทศนะคะ กดดันทำให้ค่าเงินบาทนั้นอ่อนค่าทะลุ สามสิบเอ็ด บาทขึ้นมาอีกครั้งค่ะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท สอง สตางค์ถึง ห้า สตางค์ขณะที่ไทยนะคะ เช้าวันนี้นั้นยังมีสีเขียวค่ะ แต่ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าห้า จุดค่ะ มายืนอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าจุดหกห้า จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ไปประเมินทิศทางการลงทุนกันค่ะ จากคุณพิชัยเลิศสุพงกิจ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายตลาดบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิชัยคะ
ครับสวัสดีครับคุณแพนครับ
ค่ะ ถ้าหากว่ามองเช้าวันนี้นะคะ เรื่องของบรรยากาศน้ำท่วมถือว่ามีความกดดันมากยิ่งขึ้น ตรงนี้มันจะส่งผลอย่างไรบ้างคะต่อตลาดหุ้นค่ะ
ก็คงจะกดดันต่อตลาดหุ้นต่อไปนะครับ ก็พูดได้ว่าหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยสำลักน้ำนะครับแล้วก็สะท้อนความไม่แน่นอนในส่วนของฟากยุโรปด้วยนะครับที่กดดันให้ตลาดหุ้นบ้านเราปรับตัวลงมาสามวันต่อเนื่องกันนะครับ จะสังเกตว่านอกเหนือจากหุ้นในกลุ่มนิคมกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนที่ปรับตัวลงมาแรงก่อนหน้านี้นะครับในช่วงสามวันที่ผ่านมากลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็ถูกกดดันอย่างหนักด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยยังเห็นแรง
ค่ะ
นะครับอย่างไรก็ดีในหุ้นหลายๆตัวเนี่ยราคาปรับลงมาเร็วแล้วก็แรงเกินไปนะครับอาจจะมีสัญญาณการฟื้นตัวสั้นๆได้นะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยเนื่องจากมองว่าความเสี่ยงเรื่องน้ำท่วมเนี่ยยังสูงอยู่และยังไม่ถึงจุดพีคนะครับตอนนี้ต้องประเมินสถานการณ์ต่อไปในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านะครับว่าน้ำจะเข้ามาในเขตกรุงเทพชั้นในหรือไม่และจะทำให้ธุรกิจหยุดชะงักหรือไม่นะฮะตอนนี้ตลาดได้สะท้อนความเสี่ยงดังกล่าวไประดับหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ ถ้าหากว่ามองจากปัจจัยในช่วงระยะเวลานี้นักลงทุนอาจจะไม่ค่อยอยากจะลงทุนมากสักเท่าไหร่นักใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะโดยเฉพาะยิ่งในหุ้นที่ถูกกระทบจากน้ำท่วมโดยตรงนะครับหรือจะโดยอ้อมก็ตามทีอย่างไรก็ดีนะมีหุ้นจำนวนหนึ่งนะครับที่ฐานธุรกิจไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเช่นอย่างพวกถ่านหินเนี่ยอยู่เมืองนอกถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถูกกระทบและถ้าไม่ได้ส่งกลับมาเมืองไทยอย่างบ้านปูอย่างลานนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่างพวกค่ายมือถือเนี่ยก็ถูกกระทบน้อยนะครับมือถือเกือบจะกลายเป็นปัจจัยที่ห้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเหล่านี้ปรับตัวลดลงมาตามตลาดเนี่ยเรากลับมองเป็นโอกาสที่ดี ในการรอช้อนซื้อครับ
ค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์ทำการนะคะ จะมีการหยุดยาว สาม วันด้วย ประเมินทิศทางสัปดาห์หน้ามีโอกาสจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขึ้นอยู่กับสองตัวแปรที่เราคุยกันตอนต้นนะครับ
ค่ะ
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ยทางฝั่งยุโรปจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำของ อี ยู นะครับถ้าตอนนี้ตลาดได้ลดการคาดการณ์ลงมาแล้วว่าคงจะไม่มีข้อสรุปเบ็ดเสร็จออกมานะครับแต่ถ้าเป็นพลิกล็อกเกิดมีก็จะช่วยเป็นปัจจัยบวกและสถานการณ์น้ำท่วมในบ้านเรานะครับว่าสามวันที่เราหยุดเนี่ยน้ำจะเข้ามาในกรุงเทพชั้นในไหมและถ้าเข้าเนี่ยส่งผลกระทบถึงขั้นทำให้ธุรกิจหยุดชะงักหรือไม่นะครับตรงนี้เป็นตัวแปรต่อตลาดหุ้นต่อไปในสัปดาห์หน้าครับโดยแนวรับตอนนี้จะอยู่ที่บริเวณเก้าร้อยแล้วก็แนวต้านอยู่ที่บริเวณเก้าร้อยยี่สิบในกรณีหลุดตรงบริเวณเก้าร้อยเนี่ยแนวรับที่เปิดแก็บทิ้งไว้อยู่ที่บริเวณแปดร้อยแปดสิบสี่จุดครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นคำแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลาค่ะสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ ที่หลายๆคนที่เป็นนักลงทุนนั้นอาจจะไม่ค่อยอยากจะลงทุนช่วงนี้เท่าไหร่นักค่ะ ทีนี้เรามาดูรายหลักทรัพย์ที่มีความน่าสนใจในการลงทุนกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นการประกาศผลประกอบการของธนาคารค่ะ สถาบันการเงินต่างๆนั้นมีผลประกอบการที่ดีขึ้นในไตรมาสที่สามนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทางด้านของ KBANK หรือว่าธนาคารกสิกรไทยค่ะ เช้าวันนี้นะคะสำหรับบรรยากาศการซื้อขายนั้นกำไรสุทธิในไตรมาสที่สามเป็นตัวผลักดันนะคะอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหก พันล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าและ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ ขณะเดียวกันค่ะ ไตรมาสสี่นั้นมีโอกาสที่รายได้จะชะลอตัวเนื่องจากค่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยจะลดลงนะคะ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายด้าน K Transformation ค่ะสูงขึ้น น้ำท่วมนั้นไปหักลบกลบหนี้กับการลดภาษีนิติบุคคลก็จะทำให้ไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นักค่ะ ราคาเป้าหมายนะคะ กิมเองนั้นประเมินที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ขณะที่ บี บี เอส นั้นมองที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท และทางด้านของกรุงศรีอยุธยานั้นประเมินที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทค่ะ อีกหลักทรัพย์หนึ่งนะคะ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ประกาศผลประกอบการออกมาเติบโต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าที่ แปดจุดสามห้า พันล้านบาท สินเชื่อรวมนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้มาจากการรวมของซิโก้ด้วย ตั้งสำรองสูงค่ะ แล้วก็เป็นการเผื่อความเสียหายในอนาคตด้วยนะคะ ประเมินราคาเป้าหมายเกียรตินาคินนั้นมองที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท ธนชาติให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท และ ดี บี เอส ค่ะ มองที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะ